กำเนิดเอกภพ Big Bang คืออะไร ยินดีต้อนรับสู่คอสมอสชวนค้นคว้า วันนี้เราจะมาไขคำถามที่น่าทึ่ง กำเนิดเอกภพหรือการเกิดของ Big Bang นั้นคืออะไร เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะออกไปผจญภัยในอวกาศกันครับ ลองนึกถึงทุกสิ่งที่เห็นในจักรวาลนั้น กาแล็กซี่ที่หมุนวนไปด้วยดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์เหมือนโลกของเรา ตอนนี้ลองจินตนาการว่าถูกบีบอัดทุกสิ่งเหล่านี้ลงไปเป็นจุดจุดเดียว ซึ่งเป็นจุดเล็กกว่าถั่ว และมีความร้อนอย่างบ้าคลั่ง และมีความหนาแน่นอย่างเหลือเชื่อ นี่คือแนวคิดพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการกำเนิดของเอกภพหรือ Big Bang นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีที่แล้ว จักรวาลทั้งหมดของเราอยู่ในสภาวะที่เป็นจุดๆเดียวเหลือเชื่อนี้ ซึ่งจากนั้นเรื่องราวอันน่าทึ่งอีกมากมายก็ได้เกิดขึ้น กำเนิดเอกภพ เอกภพไม่ได้อยู่อย่างอัดแน่นอีกต่อไป ด้วยพลังงานอันมหาศาล มันจึงพุ่งออกไปด้านนอกด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ซึ่งเร็วกว่าความเร็วแสงเสียอีก แต่นี่ไม่ใช่การระเบิดแค่ธรรมดาธรรมดานะครับ มันเหมือนกับการเป่าลูกโป่งแบบรวดเร็ว ทำให้ทุกสิ่งยืดออกไปในพริบตา ในขณะที่เอกภพก็ขยายตัวไปด้วย มันก็เริ่มเย็นลง อนุภาคขนาดเล็กก็เริ่มเกาะกลุ่มกัน ด้วยอนุภาคแรกๆ เหล่านี้คือองค์ประกอบพื้นฐานของดาวฤกษ์ ส่วนใหญ่จะเป็นไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งเป็นธาตุที่ง่ายที่สุด ตลอดหลายพันล้านปีที่ผ่านมา แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นแรงล่องหนที่ยึดเราไว้บนโลก ได้ดึงอนุภาคเหล่านี้เข้าด้วยกัน ได้ก่อตัวเป็นกลุ่มก๊าซขนาดยักษ์ ที่ในที่สุดก็กลายเป็นดาวฤกษ์และกาแล็กซี่ โครงสร้างอันสวยงามที่เราเห็นได้อยู่ในปัจจุบันนี้ นี่คือส่วนที่เจ๋งที่สุด เราทุกคนก็ล้วนเป็นเศษดาว หมายความว่าอะตอมในร่างกายของเราถูกหลอมขึ้นในเตาเผาอันร้อนแรงของการกำเนิดเอกภพ ดังนั้นในครั้งต่อไปที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน โปรดจำเอาไว้ว่า ดาวฤกษ์ที่ส่องประกายเหล่านั้น อาจมีองค์ประกอบเดียวกันกับที่สร้างเป็นตัวของพวกเราในวันนี้ ทฤษฎีกำเนิดเอกภพไม่ได้ตอบทุกคำถาม เรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต้นกำเนิดของจักรวาล แต่นี่เป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเรามีอยู่ณตอนนี้ และมันเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับตำแหน่งของพวกเราในภาพรวมทั้งหมด ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ ถ้าทุกท่านสนุกกับการผจญภัยในอวกาศครั้งนี้ แต่จะมีอะไรอยู่อีกก่อนกำเนิดเอกภพหรือไม่ หรือเอกภพของเราเป็นเพียงหนึ่งเดียวกันหรือเปล่า พิมพ์คำตอบของท่านไว้ในช่องความคิดเห็นนะครับ และอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และบอกพวกเราหน่อยครับว่า ในช่องความคิดเห็น คุณอยากสำรวจปริศนาจักรวาลอื่นๆอะไรอีก แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย